สวัสดีครับนักศึกษาครับก็ ขอต้อนรับเข้าสู่เรื่องของการปฐมนิเทศชุดวิชา หนึ่งสามสี่สองสาม ระบบสารสนเทศสำนักงานนะครับ ชุดวิชานี้นะครับเกี่ยวข้องกับระบบสารสนเทศสำนักงานนะครับเรื่องของการพัฒนาระบบ สารสนเทศสำนักงานนะครับแนวทางและกรณีศึกษา การพัฒนาระบบสารสนเทศสำนักงานนะครับมีเรื่องของข้อตกลง ระดับการให้บริการธรรมาภิบาลในสำนักงาน การรักษาความมั่นคงปลอดภัยในระบบสารสนเทศสำนักงานนะครับการประยุกต์เทคโนโลยีเพื่อการจัดการสารสนเทศสำนักงาน ประเด็นสำคัญและกรณีศึกษาระบบสารสนเทศสำนักงานนะครับ ซึ่งชุดวิชานี้นะครับเป็นชุดวิชาเฉพาะบังคับในกลุ่มวิชางานสำนักงาน แล้วก็เป็นวิชาเฉพาะด้าน ที่นักศึกษาสามารถเลือกได้ในกลุ่มงานห้องสมุดนะครับผม ในส่วนของวัตถุประสงค์ของชุดวิชานี้นะครับประกอบไปด้วยเพื่อให้นักศึกษาเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับระบบสารสนเทศสำนักงาน เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจในการพัฒนาระบบสารสนเทศสำนักงานนะครับ แล้วก็เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับธรรมาภิบาล และการรักษาความมั่นคงปลอดภัยในสำนักงาน แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือเพื่อให้นักศึกษามีความรู้ความสามารถ ในการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีเพื่อการจัดการสารสนเทศสำนักงานนะครับ ในส่วนของโครงสร้างของเนื้อหาในชุดวิชานี้นะครับประกอบไปด้วยทั้งหมด สิบห้า หน่วยนะครับเล่มแรกก็จะเป็นหน่วยที่หนึ่งถึงหน่วยที่เจ็ดนะครับก็ว่าด้วยเรื่องของความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับสำนักงาน งานสำนักงาน และการบริหารสำนักงาน ในหน่วยที่หนึ่งนี้นะครับจะพูดถึงเรื่องของความหมายความสำคัญนะครับการบริหารจัดการสำนักงานนะครับแล้วก็ความสำคัญของการบริหารสำนักงานนะครับว่ามีอะไรบ้าง เพื่อให้นักศึกษามีความเข้าใจเกี่ยวกับงานในสำนักงานนะครับ ในส่วนที่สองหน่วยที่สองก็จะเป็นเรื่องสมรรถนะจริยธรรมแล้วก็ธรรมาภิบาลในสำนักงานนะครับการทำงานต่างๆนะครับนักศึกษาก็ต้องมีเรื่องของสมรรถนะนะครับ เนื่องจากว่าสำนักงานเองเนี่ยก็ประกอบไปด้วยบุคลากรที่เกี่ยวข้องในสำนักงานเนี่ยหลากหลายระดับนะครับตั้งแต่ผู้ปฏิบัติงานผู้บริหารต่างๆก็ต้องมีสมรรถนะจริยธรรมแล้วก็ธรรมาภิบาลเพื่อที่จะสามารถทำงานร่วมกันได้นะครับ อันที่สามเรื่องของการพัฒนาระบบสารสนเทศสำนักงานและการบริหารโครงการนะครับในหน่วยนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของระบบสารสนเทศสำนักงานนะครับว่ามีระบบที่สำคัญสำคัญอะไรบ้างนะครับเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยสำนักงานเองเนี่ยนะครับก็จะมีระบบสารสนเทศในหลายระบบนะครับดังนั้นเนี่ยในการพัฒนาระบบสารสนเทศสำนักงานเนี่ยนักศึกษาต้องเข้าใจเรื่องของการพัฒนาระบบด้วยนะครับ เราจึงจะสามารถที่จะออกแบบระบบในการพัฒนาสารสนเทศสำนักงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ตรงกับความต้องการในการใช้งานนะครับหน่วยที่สี่จะพูดถึงเรื่องของการบริหารทรัพยากรมนุษย์ในสำนักงานนะครับ บุคลากรหรือว่า บุคลากรของสำนักงานเองเนี่ยถือว่าเป็นทรัพยากรที่มีค่าของสำนักงานนะครับดังนั้นเนี่ยในการที่จะให้บุคลากรเหล่านั้นเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างมีศักยภาพมีประสิทธิภาพเองเนี่ยก็ต้องมีเรื่องของการบริหารทรัพยากรมนุษย์ด้วยนะครับ หน่วยที่ห้าก็จะเป็นเรื่องการบริหารงบประมาณในสำนักงานนะครับ การบริหารงบประมาณในสำนักงานเกี่ยวข้องกับกิจกรรมทุกอย่างนะครับต้องมีการใช้งบประมาณดังนั้นเราจะสามารถที่จะบริหารงบประมาณในรูปแบบต่างๆได้อย่างไรบ้างนะครับการคิดงบประมาณนะครับเรื่องของการ ประเมินเรื่องของการแผนการใช้เงินต่างๆนะครับอันนี้ก็เกี่ยวข้องกับการบริหารงบประมาณนะครับ หน่วยที่หกก็จะเป็นเรื่องของการบริหารงานพัสดุในสำนักงานนะครับ ในการจัดซื้อจัดจ้างต่างๆของสำนักงานเองเนี่ยก็ต้องมีอุปกรณ์นะครับมีวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะครับในการที่จะเอามาใช้ในสำนักงานไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์นะครับอุปกรณ์สำนักงานต่างๆนะครับก็ต้องมีการจัดหาการจัดหาต่างๆเหล่านี้ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการบริหารงานพัสดุให้สามารถที่จะจัดหาพัสดุได้อย่างเพียงพอกับความต้องการในสำนักงานนะครับ หน่วยที่เจ็ดก็จะเป็นเรื่องการทำงานร่วมกันในสำนักงานครับหน่วยนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่สำนักงานเองเนี่ยเป็นศูนย์กลางในการตัดสินใจศูนย์กลางในการทำงาน บุคลากรที่เกี่ยวข้องก็ต้องมีการทำงานร่วมกันเพื่อให้สามารถสอดประสานในการทำงานให้สามารถที่จะดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับหน่วยที่แปดเป็นเรื่องการสื่อสารในสำนักงานครับ หัวใจสำคัญของการทำงานร่วมกันก็คือเรื่องของการสื่อสารดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องสื่อสารระหว่าง บุคลากรที่เกี่ยวข้องเนี่ยทั้งระดับเดียวกันนะครับสื่อสารกับผู้บริหารผู้บริหารสื่อสารกับบุคลากรในสำนักงานก็ต้องพูดถึงเรื่องการสื่อสารประสิทธิภาพของการสื่อสารที่ดีเนี่ยนะครับก็จะทำให้การทำงานต่างๆเนี่ยสามารถบรรลุวัตถุประสงค์ได้อย่าง มีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ หน่วยที่เก้าจะเป็นเรื่องการจัดการเอกสารครับในสำนักงานเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องเอกสารที่เกิดขึ้นนะครับในสำนักงานไม่ว่าจะเป็นการสร้างเอกสารขึ้นมาการรับส่งเอกสารต่างๆเกี่ยวข้องทั้งสิ้นดังนั้นเนี่ยเอกสารในแต่ละวันที่สำนักงานต้องรับมาเนี่ยนะครับมีปริมาณมหาศาลดังนั้นเนี่ยการบริหารจัดการเอกสารในสำนักงานก็จะมีวิธีการในการบริหารจัดการอยู่นะครับ หน่วยที่สิบเป็นเรื่องการจัดการความรู้ในสำนักงานนะครับเมื่อสำนักงานดำเนินการไปในระยะหนึ่งเนี่ยนะครับก็ทำให้บุคลากรเข้ามา ทำงานนะครับในหน้าที่ต่างๆหน้าที่ที่แสดงออกมาเหล่านั้นเนี่ยเขาก็เป็นความรู้ทั้งสิ้นนะครับดังนั้นในการที่เราจะให้สำนักงานเองเนี่ยสามารถดำเนินกิจการต่อไปได้นะครับก็ต้องมีการจัดการความรู้ในสำนักงานคือความรู้ที่เกิดขึ้นของบุคลากรเนี่ยต้องมีการถ่ายทอด มีการที่จะ เก็บรักษาไว้เพื่อสามารถนำนำมาใช้ใหม่ได้นะครับ หน่วยที่สิบเอ็ดจะเป็นเรื่องการจัดการสารสนเทศส่วนบุคคลครับอันนี้พูดถึงเรื่องของระบบที่เอามาใช้ช่วยนะครับ เพื่อให้บุคลากรเองเนี่ยสามารถใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับในการจัดการเกี่ยวกับสารสนเทศส่วนบุคคลของตนเองได้นะครับไม่ว่าเป็นเรื่องของงานเรื่องของการจัดเก็บไฟล์ต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องของ ทักษะทางด้านสารสนเทศต่างๆเกี่ยวข้องกับการจัดการสารสนเทศส่วนบุคคลด้วยนะครับ หน่วยที่ สิบสอง จะเป็นเรื่องของระบบประชุมทางไกล ในปัจจุบันเนี่ยนะครับสำนักงานเองมีรูปแบบของการทำงานนะครับหรือรูปแบบของการดำเนินกิจการที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคระบาดที่ผ่านมานะครับเรื่องของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทำให้มีลักษณะของการทำงานที่ไม่ได้ยึดติดแต่แค่แค่พื้นที่อย่างเดียว หรือว่าในในออฟฟิศหรือว่าในสำนักงานอย่างเดียว เราสามารถที่จะประชุมจากจากที่ไหนก็ได้นะครับก็จะเป็นลักษณะของระบบประชุมทางไกลนะครับทำให้สามารถเอื้ออำนวยนะครับเรื่องการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ หน่วยที่ สิบสาม จะเป็นเรื่องสื่อสังคมและเครือข่ายสังคมในสำนักงานนะครับในปัจจุบันเนี่ยนะครับองค์กรต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาครัฐและภาคเอกชนเนี่ยนะครับ นำเครือข่ายสังคมเนี่ยมาใช้ในการทำงานทั้งสิ้นทั้งในเรื่องของการประชาสัมพันธ์เรื่องของการติดต่อสื่อสารเรื่องของการสื่อสารต่างๆด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยสื่อสังคมและเครือข่ายสังคมในสำนักงานเนี่ยก็จะมีบทบาทสำคัญนะครับในการดำเนินกิจการต่างๆของสำนักงานด้วยนะครับ หน่วยที่ สิบสี่ เป็นเรื่องการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของระบบสารสนเทศสำนักงานนะครับหน่วยนี้เนี่ยจะพูดถึงเรื่องนอกเหนือจากความปลอดภัยที่เราจะต้องรักษาในสำนักงานนะครับเพื่อให้บุคลากรของเราเนี่ยมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินแล้วนะครับ ข้อมูลก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับข้อมูลที่เกิดจากการดำเนินธุรกิจต่างๆเนี่ยนะครับก็จำเป็นจะต้องมีการรักษาความมั่นคงปลอดภัยนะครับที่เกิดขึ้นนะครับไม่งั้นอาจจะมีคนมาล้วงความลับของเรา มีคนมาขโมยข้อมูลต่างๆอย่างนี้ออกไปนะครับก็จะไปสร้างความเสียหายในสำนักงานได้นะครับแล้วก็หน่วยที่ สิบห้า ก็คือเรื่องประเด็นสำคัญและกรณีศึกษาของระบบสารสนเทศสำนักงานนะครับเพื่อให้นักศึกษาได้เข้าใจนะครับว่า ระบบสารสนเทศสำนักงานที่ไปประยุกต์ใช้ใน สำนักงานต่างๆมีระบบอะไรบ้างและมีประโยชน์อย่างไรนะครับเพื่อให้ นักศึกษาเองนะครับสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้นะครับหรือว่าเห็นภาพรวมมากขึ้นนะครับในการใช้งานของระบบสารสนเทศสำนักงานนะครับอันนี้ก็เป็นโครงสร้างหน่วยทั้ง สิบห้า หน่วยของชุดวิชานี้นะครับ ในส่วนของชุดวิชานี้นะครับประกอบไปด้วยแผนการศึกษาทั้งหมด สอง แผนนะครับก็คือมีกหนึ่งแผนการศึกษากหนึ่งและก็แผนการศึกษากสองนะครับแผนการศึกษากหนึ่งนะครับนักศึกษาก็ต้องศึกษาจากเอกสารประจำชุดวิชานะครับมีเรื่องของการทำกิจกรรมท้ายเรื่องนะครับ มีเรื่องของการทำแบบประเมินตนเองก่อนเรียนหลังเรียนประจำหน่วยนะครับเพื่อจะทำให้นักศึกษาสามารถทบทวนนะครับเรื่องความรู้ความเข้าใจที่เกิดขึ้นในแต่ละหน่วยของตนเองได้นะครับ มีรายการเพื่อการศึกษานะครับก็จะเป็นรายการที่คอยทบทวนให้กับนักศึกษานะครับเรื่องของชุดวิชานี้เนื้อหาทั้งหมดของชุดวิชานี้นะครับแล้วก็กิจกรรมประจำชุดวิชานะครับกหนึ่งเนี่ยจะมีกิจกรรมประจำชุดวิชามีคะแนนเก็บทั้งหมด ยี่สิบ คะแนนนะครับนักศึกษาจะต้องทำกิจกรรมประจำชุดวิชาแล้วก็ส่งมานะครับเพื่อให้อาจารย์สามารถตรวจได้ก็จะเก็บคะแนนให้กับนักศึกษา ยี่สิบ คะแนนแล้วก็มีการสอบนะครับปลายภาคอยู่ที่ แปดสิบ คะแนนนะครับอันนี้คือแผนการศึกษากหนึ่งนะครับนอกจากนี้นะครับในส่วนของชุดวิชานี้เองเนี่ยนะครับก็ยังมีแผนการศึกษากสองนะครับ เอกสารการสอนประจำชุดวิชาของนักศึกษาจะได้เป็นลักษณะของ อีบุ๊ก เข้าไปนะครับนักศึกษาสามารถเปิดได้จากทุกที่นะครับสามารถอ่านแล้วก็ศึกษาได้ตนเองได้นะครับมีกิจกรรมท้ายเรื่องนะครับมีการทำแบบประเมินตนเองก่อนเรียนหลังเรียนประจำหน่วยด้วยนะครับเพื่อช่วยในการทบทวนนะครับมีรายการเพื่อการศึกษานะครับ เพื่อจะ อาจจะมีการ สรุปเนื้อหาต่างๆนะครับทำให้นักศึกษามีความเข้าใจในเนื้อหามากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มีเรื่องของการนักศึกษาต้องเข้าสอนเสริมนะครับแล้วก็ทำกิจกรรม เก็บคะแนนนะครับทั้งหมดสองครั้งครั้งละยี่สิบคะแนนรวมเป็นคะแนนเก็บสี่สิบคะแนนนะครับแล้วก็เรื่องของการสอบปลายภาคอีกหกสิบคะแนนนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับนักศึกษาจะเห็นว่า มสธ.ของเราเนี่ยนะครับได้ดำเนินการ มีทั้งสื่อเอกสารการสอนต่างๆนะครับเพื่อให้นักศึกษาเข้าใจเรื่องของระบบสารสนเทศสำนักงานมากยิ่งขึ้นดังนั้นเนี่ยจึงอยากจะให้นักศึกษาได้ทำกิจกรรมนะครับทำแบบประเมินตนเองก่อนเรียนหลังเรียนนะครับการเข้ารับฟังนะครับหรือว่ารับชมรายการเพื่อการศึกษานะครับแล้วก็ดำเนินกิจกรรมตาม แผนการศึกษาที่นักศึกษาได้ลงทะเบียนเอาไว้ซึ่งจะทำให้นักศึกษาสามารถที่จะผ่านในรายชุดวิชานี้ได้นะครับแล้วก็นักศึกษาสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในส่วนของการ ไปศึกษานะครับหรือว่าไปทำงานในเรื่องของระบบสารสนเทศสำนักงานต่อไปได้นะครับ